ไปเฮ็ดงานนำเวียดบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคุมโพด
โดยกับเงินมันฮอดฮอดที่สามสิบแล้วมันบ่ออกมันเลยไปเลย
โอ
แต่บ่มีเงินซื้อข้าวแล้วก็เลยมา
้ อ๋อ ฝันบ่เจ้าฝันบ่คืนนี้ไหน
เพิ่น
ขัน
โอ้ฝันตรงๆเลยนี่
พันตรงเลย
ฝันแบบใดว่าเราเราเบิ่งอยู่
พันน่ะหมาจะครบ
โอ้มาจะครบ
พันมาจะครบว่ะไหลแค่แค่แค่ว่ะ
อืม อืม
นอนว่ะ
ตื่นมาพอดี
แล้วก็ตื่นมาเช้าไปซื้อรถซื้อรถ
โอ้เดือนมันคือยกขึ้นสูงแท้พี่น้องไงเนาะมาบัดนี้เนาะฮะกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องไงเนาะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเอาพบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็เดินทางขึ้นมาอยู่ที่บ้านฟุตบอลเหนือพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้มานำกันกับบ่าวแสนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็มาอยู่ที่เฮือนเอื้อยป๊อกนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบ่าวแสนเพิ่นอ่าไล่เปลี่ยนตีนเสาใหม่พี่น้องเนาะเพราะว่าจากตัวเก่าหั่นมันมันต่ำพี่น้องเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นว่ามันต่ำก็เลยเปลี่ยนให้ใหม่พี่น้องเนาะเอาสูงกว่าเก่าว่าซั่นเนาะแต่ว่าทาง <coughs> อ่าบ่าวแสนเพิ่นก็ได้ อ่าสั่งให้อ้ายเพิ่นผู้เคยดำเนินการนั่นแหละพี่น้องเนาะมาเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็ไปถ้าพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดมาถึงแล้วก็เข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะฟังบ่าวแสนว่าอ่าเปลี่ยนตีนเสาแล้วก็ยังอ่าสิเปลี่ยนผาผาไม้กระจาดนั่นแหละพี่น้องเอาออกอ่าสิเอาเป็นผาแป้นใส่บัดนี้พี่น้องเอ้ยป๊าเด้อแฮงงามกันอีกตื้มพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตอนนี้ก็คือเว้าแล้วพี่น้องเนาะพื้นไผ่เพิ่นก็อ่ามีเบิดแล้วพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อคือเข้าพื้นเข้าไผ่นะทางบ่าวบุญเผยบ่ได้ขึ้นมานำพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าเพิ่นอ่าดีอกดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะไปเนาะอ่าบัดเด้อทางบ่าวแสนเนาะ
สบายดี
อ่าไล่เลย
โอ้ยคุยกันเรื่องลืมเอาขนม
ผมลืมว่าเพิ่นให้เพิ่นบ่
เรื่องเอาขนมให้ทางน้องเพิ่นเลยเนาะ
เออบ่เป็นหยังเนาะเอาให้นำหลังก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ โอ้ยชื่อว่าตอนเขาเจ้าอยู่แต่ว่าลืม
อืม
เนาะ
เป็นหยังบ่เป็นหยังว่าซั่นเนาะ
เนาะ
สบายดีเด้ออ้ายเด้อเนาะ
สบายดีสบายดี
นี่ผู้กำกับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เวียก
เดินเวียกให้ทั้งนี่เพิ่น สบายดีเด้อทั้งไอเล้งเนาะ อ๋อเฮ็ดหยังเด้ก็กอดแกดอยู่นี่
แดงกันที่ขึ้นนี่แหละ
โอ้ อ่าพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนเพิ่นซื้อข้าวต้มขนมมาฝากเอ้ยบอกเพิ่นสบายดีเด้อเด้อ อ่า
สวัสดีบ่ โอ้
ถึงเลขมา ว่าคือเฮงแท้เนาะ
คือ
เดี๋ยวบ่ถึงเลขบ่
คือคือ
ถึงเลข
เงินสิบพันเถอะ
เอ
ที่ชง่แม่ไปอีก
อ
เออบ่ถือเลขสองแสนกีบบ่ได้อ่ะ
ส่งแม่ไปอีก
ว่า
ชื่อเท่าไรก่อนชื่อสองแสนกีบน่ะ
สิบพัน
สิบพัน เลขของตัว
เออ
เงินใหม่
เด้อเนาะ
เฮงเฮงเลยเนาะ
ให้ดีเนาะ
เฮงเฮงปีใหม่เลยจักบ่
ถือกะลีบ่บ่บ่ตัวแล้วถือกะลีนะ
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
คักแล้วซะเนาะ
คักแล้วเนาะ เอ
อ้าวกินขนมเด้อ
อ
ขนมเด้อ
กินข้าวกันยังล่ะมื้อนี้
กินกับแกงปลาซิว
แกงปลาซิว
อ้อปลาซิว
ห่อปลาซิวโอ้สบายดีบ่ล่ะ
สบายดี
เออบ่ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
โรงเรียนบ่ได้เข้าจันทร์น่ะ
อ่าสบายดีเด้อผู้นี้ อ๋อมีแต่คนตัดผมใหม่อันนี้เนาะ
อืม
คักแล้วคักแล้วบัดไผตัดให้ ฮะพ่อบ่ โอ้ต้องตัดให้แปดมันนี่เป็นเนาะ อืม อยู่ บ่ทุกคนเลยบ่ได้ไปใช้มื้อนี้เนาะ
คือหมดหมด
เออไปหาหาเขียดหาปูหาปลาขึ้นเก่าบ่ อ่า อะไรเฮ็ดงามกูไปเนาะ อ๋อคักๆเตือนนี่เนาะยกขึ้นสูงแล้วบาดนี้บ่นี่พี่น้องเอ้ยตีนเสาเพิ่นมาเปลี่ยนใหม่ เนาะเด้ตีนตัวเก่า อ่า หลอกฟืนหลอกไฟก็มีแล้วบาดนี้สว่างเนาะ กลางคืนมาเปิดนี่แจ้งเลย
แจ้งเลย
อ่าหุ่งเลยบาดนี้
หุ่งเลย หุ่งเลย
เออ
เดียว
ใจน้ำดีใจน้ำพี่น้องเลย อืม
แม่
ก็ถือว่า ทาง เพิ่นก็ได้มาเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ อืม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 เพิ่นว่ากินข้าวกับ อ่า แกงปลาซิวอ๋อปลาซิวเนาะ
ปลาซิว
เออไผไปหาน่ะ เออพ่อของลูกเพิ่นนี่เนาะ ไปหามาเออ
อืม
โดยโดย อืม เป็นอะไรคักกว่าเก่าบัดนี้เนาะ
ผักตัวเก่า
คักกว่าเก่านอนเฮือนใหม่ปักตกปักตูล็อกคักเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ดีใจสุดๆเลย
เลย
เออ ดีใจที่สุดเลยเพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นว่าเนาะ อืมแก้ปันกินเลยนี่ แก้มันอยู่แก้ปันกิน
เจ๊นี่ไม่ใช่
อืมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ดีใจเอื้อยเพิ่นมื้อนี้ขึ้นมามื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันอะไรพี่น้องเนาะทางไว้ทางพอดีทางว่าพักแสนเพิ่นก็ได้ขึ้นมาจ่ายเงินค่าซอกค่าเซาหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าปรับเปลี่ยน อ่าให้มันสูงกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อนของทางเอื้อยป๊อกเพิ่นนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเด้อพี่น้องเอ้ยไปจะเบิ่งบรรยากาศนำกัน อ้ายมาเฮ็ดหยังจอดแจ๊ดอยู่นี่ อื
แปลงนี่แหละ
มเฮ็ดไปได้อันนี้น่ะ
แปลง
สิ
ต่อขึ้นไป
โอ
คันหนึ่ง้
สิใส่อีกคันหนึงบ่
ใจคันหนึ่งเพื่อว่า
โอ้เพราะว่าเฮาเฮายกขึ้นไปแล้วมันมันสูงเนาะ
ยกขึ้น
ต้องได้เฮ็ดห้านสูงอีกเนาะ
จะให้
ก็เลย
ต่อลงไปหัน
อ่าใส่คันหนึง
ใจคันหนึ่งเลยบัดนี้
โอ
พอ้ดีบัด
พอดีเนาะ อ่าเอาตัดตัดเบิ่งหาเลื่อยตัดบ่นี่น่ะ เบาอุ้ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวตัดคนเดียว
มันเข้าอยู่บ่นี่เลื่อยนี่ บ่ชงสิเข้าแท้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ผลมันนี่
เออบ่ได้ผลบ่
มันบ่ได้ผลมัน
เอ อ
ผมมีเงินซื้อแท็กซี่
<laughs> เป็นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่ามามื้อนี้แขนมุงอีกบาดนี่
อืม
โอ้
เพิ่นให้ลุงเพิ่นมา
ฮะ
ยามได้นำลุงมายาม
โอ้ลุงมาให้
ลุงให้
เออ
ให้เสื้อชุดหนึ่ง
อ่าเด้อ เฮ็ดไปไรอันนี้น่ะ
ที่เฮ็ดคันเหยียบมัน
เฮ็ดคัน คันเหยียบนี่เฮ็ดทางนี้บ่เฮ็ดทางใดอันนี้
เปิดตู้รางไฟนะ
นี่บ่หรือทั้งนั้นแหละ
เออทางทางนี้แหละเนาะ
เออ
อ่า โอ้ผู้ โอ้ผู้ลูกชาย เพิ่นมาแล้วบ่เนาะ
ได้ก็มาเบิดช่องแล้วชิกแล้ว
ฮะ
อยู่วัดก็ซิกบ้านนี่
ซิกเลย
ซิกแล้ว
โอ
เมื่อวานนี่ซิกลูกชายก็มาแต่
้
ทำงานอยู่แถวสารวันปักชีก็มาวานนี่
ลูกชายผู้อยู่วัดอยู่พี่ก็ซิก
ซิก
ผู้ไปทำงานอยู่ปากเซหรือว่าสารวัตรนั่นก็มาแล้ว
มาแล้วบ่ได้เงินได้คำได้แต่ค่ารถไปค่ารถมา
เพิ่นมาฮอดแต่หึงบ่ไหล
มื้อคืนนี่ว่า
คืนนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้า บ่ได้
ถือว่า มาอยู่เฮือนใหม่นำกันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยบาดนี้
เจ้า
โอ้
เห็น หลังใหม่เลยทำงานทำการกับบ่ทันได้เงินได้คำ
อืม
ว่าเวียก เวียดบ่ให้กินข้าว
เบียดบ่ให้กินข้าว
เออ
โอ้ไปเฮ็ดงานอยู่นำเบียดเห็นบ่
อยู่น้ำเวียด
โอ้นั่นแหละพี่น้องต้องขึ้นไปถามน้องๆเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
เจ้า
โอ้ไว้จะขึ้นไปเบิ่งทางเฮือนก่อนเด้อเด้อ
นี่ เออ
อืม
เจ้าเจ้า
บ่ทันได้แล้วขึ้นได้อยู่ว่าหัวกันไหลนี่เนาะ
เจ้าขึ้นไปได้อยู่
ขึ้นได้อยู่เนาะ เบิ่งแต่พี่น้องเลยป้า ลองเบิ่งเฮือนใหม่อีกก่อน อ่า ผู้ อ๋อแม่นมาเลยบ่นี่ อ๋อสบายดีอีกเทื่อเด้อ
สบายดี
อ๋อ ใช้ผู้นี้คือยังบ่ทันตัดผมผู้นี้ ตัดพนันแล้วบ่
ตัดทั้งแบ่งเอา
โอ้ตัดทางแบงเอา
ได้แบ่ง
ใช้เบิ่งอ่ะเบิ่งอยู่ปาดโธ่
ตัดให้ตัด
<laughs> จะมักไว้นี่บ่ จะมักชงไว้นี่ โอ้ต้องให้ผู้อ้ายตัดให้เด้อบัดนี้เด้อ เออ อ่า นี่ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องอ่าเป็นจังไดคือช่วงนี้นี่ไปทำงานบ่
แม่
เออไปเฮ็ดงานยังจะไปนะ
ปลูกกล้วย
ปลูกกล้วย
โดย
อืม ปลูกกล้วยได้จักเดือนไป
เดือนปลาย
ได้เดือนปลาย เออเป็นยังอยู่บ่ได้บ่คือจังยังมา
อยู่อะไรมันอันนั้นเวียด เวียดคุมโพด
โอ้อยู่บ่ได้เบียดคุ้มโพด โอ้แสดงว่าเจ้าไป
เงินเงินมันนานออกโพด
โอ้ ไปเฮ็ดงานนี่ไปเฮ็ดงานนำเวียดบ่ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นคุ้มโพด
โดยกับเงินมันฮอดฮอดที่สามสิบแล้วมันบ่ออกมันเลยไปเลย
โอ
แต่บ่มีเงินซื้อข้าวก็เลยมา
้ อ๋อเพิ่นแล้วบ่แล้วไล่ไล่บ่บ่แล้วเงินที่เจ้า
ได้
ไล่แต่ว่ามันหักเลยไปเนาะ เออพอดีไล่เงินปึ๊บเลยมาเลย
โดย
เดือนหนึงเท่าไหร่ไล่บาดนี้
เดือนหนึ่งสองล้านห้า
สองล้านห้า
โดย
โอ้พอดีพอได้แต่ค่ารถกลับไปกลับมาเนาะ
โดย
อืม
มาก็เหลือแปดแสนได้เอาให้แม่หกแสนให้
เออมาแล้วก็ อ่าเอาให้แม่เท่าไหร่เนาะ
หกแสน
หกแสน
โดย
เออไว้ใช้แน่เนาะ ถือว่าเป็นเป็นอ่าใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ อ่าเริ่มเป็นผู้บ่าวแล้ว ทางผู้นั้นเด้ซะ คือว่าบวชอยู่วัดอะชิกเลย
โดย
เออเป็นจังไดคืออยากชิก
อยู่บ่ได้
อยู่บ่ได้อีก โอ้ข้าบวชอยู่วัดนี่ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม หลายคนบ่อยู่ในวัดน่ะ
คนเดียว
คนเดียวเจ้านะ
โดย
เออคือว่าอยู่บ่ได้
คนนะ
มันเป็นจั่งใดมันบ่ม่วนบ่คือจั่งใด
บ่ม่วนมีหมู่
<laughs> บ่มีหมู่โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเออถือว่าห้องนี้น่ะมีแต่เจ้าสองคนบ่นอน
สี่คน
โอ้สามสี่คน
โดย
อืมผู้นั้นนอนกับพ่อแม่พุ่น
โดย
โอ้ พอดี ทางผู้นั้นซิกขึ้นมาแล้วก็เจ้าเจ้ามาก็บ่ได้นอนเรือนหลังเก่าแล้วบาดนี้
โดย
มานอนเรือนหลังใหม่ อ่าคักปานหยังบัดนี้เนาะ แน่นหนากว่าเก่าโอ้
โดย
พื้นหลอกไผพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม ไปกับไผไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นน่ะกับหมู่บ่
โดยหมู่ชวนลง
อืมหมู่ชวนลง
อันจะบ่ได้
โอ้ได้เดือนเดือนปลายบ่
โดย
ได้กลับขึ้นมาพี่น้องเนาะอยู่บ่ได้เพราะว่า อ่าทาง เฒ่าแก่หรือว่าผู้จ้างหั้นแหละเนาะ
โดย
อืมเพิ่น
เฮ็ดนำเวียด
เฮ็ดนำเวียดเนาะ
โดย
บัดนี้ มีการวางแผนสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสบัดนี้คือสิไส
อือฮึ
ยังบ่รู้เนาะอืม ก็ลองซอกหาเบิ่งพี่น้องอะเนาะ เผื่ออยู่บ้านเฮามีก็มี อ่าผู้เพิ่น เฮ็ดงานก่อสอกก่อสร้างอยู่ทางถนนหนทางพู้น อ่าติดต่อไปเพราะว่าเฮาอยู่ซื่อก็มัน เอ่อ
ใครยัง
แม่นว่าบ่มีซื้ออยู่ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮาใหญ่มาต้องหาสมัคร หางานรับจ้างพี่น้องเอ้ยพอได้มาซื้อข้าวซื้อน้ำ อ่าซอยพ่อแม่เนาะ อืม โอ้สามเครือบ่เสื้อน่ะ เออคักๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อกินข้าวยังล่ะมื้อนี้
กินข้าวกับปลาซิว
ปลาซิวโอ
โดย้
เดี๋ยวเรากินนำกันเนาะ
สาว
อืมแสดงว่าเจ้านี่ไปโรงเรียนผู้เดียวผู้นี้บ่ได้ไปบ่
ไป
ไปอยู่
ไปโดย
ปาดโธ่ คือทรงผมกวนแท้ทรงทรงผมนี่ เออตั้งตั้งแล้วเพิ่นตัดบ่ได้เอาบ่คือเจ้าอยากได้แบบนั้นน่ะนี่ แสดงว่าคนในโรงเรียนเจ้าเลี้ยงหมูเนาะ โอ้เออคือเอาพี่น้องเลย <laughs> เออให้อ้ายเจ้าแต่งให้เด้อข้างนี่เด้อมันจะเข้ากัน ถ้าข้างเดียวบ่คือ ต้องตัดสองข้างแหม อืม เอาเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่า หาอะไรมาอยู่นำกัน เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ห้าคนเนาะทั้งลูกเพิ่นก็ห้า เจ็ดคนทั้งเบิด เจ็ดคนพี่น้องเอ้ยเนาะ เออนอนค่ำคืนก็ปิดประตูไว้คักดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมได้ยินทางบ่อแสนเพิ่นว่าสิมาเปลี่ยนเปลี่ยนผ้า อ่ารื้อผ้านี่ออกแล้วก็เอาผ้าแป้นใส่ให้ใหม่พี่น้องเอ้ยมันจังคักกว่าเก่าพุ่นน่ะเนาะ อืม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาโอเคชะน้องเอ้ยเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งเยี่ยมยามตามไทยเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า โอ้กระสอบนั่นกระสอบข้าวบ่นะ
โดย
ข้าวเปลือกบ่คือข้าวสาร ข้าวเปลือกบ่อืม เพิ่นเอาให้บ่คือได้ไปซื้อข้าวเปลือกมาเองเฮาบ่
พวก เฮ็ดอันนั้นได้เกี่ยวข้าวของเขา
โอ้เพิ่นเอาให้บัดนี้
เพิ่นให้
โอ้พอได้มาสี่กินเนาะ
เพิ่น
อืมเอาไงเนาะ เอาสบายดีเด้อน้องๆเด้อเนาะโอ้ย โอ้พื้นไผก็มีเรียบร้อย อ๋อนี่สากโคไปบ่ ฮะคือบ่หุ่งแท้หรอกไฟมันมีมีไฟอยู่บ่นี่ มันเข้าอยู่บ่ ฮะคือบ่หุ่งแท้ มันเสียแล้วบ่ เออเปิดเปิดหลอกนี่เลยบ่นี่ เปิดลงอยู่นี่ หุ่งบ่ เปิดใช้ อันนี้โอ้นี่นะพี่น้องนอกห้องนอกนอกนี่ เออกลางคืนมาสิหุ่งกว่าเก่าอ่ะปิดลองเบิ่งอยู่ ดีพี่น้องเอ้ยว้า ห้องนี้กับห้องนั่นน่ะคนละดอกบ่คือดอกเดียว
ดอกเดียว
เบิ่งขออนุญาตไขเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เออดอกเดียวแบบหุ่งทั่วกันเลยเนาะ
โดย
เออนี่แหละห้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม คัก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  อ่าโอ้บ่อนนี่เพิ่นก็เอาแยงมา มาขังไว้เนาะพี่น้อง อู้น้ำบ่นี่ อ๋อเบิ่งเปิดเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้อู้น้ำกินเพิ่นอยู่บ่นี่ ตะม่อมอยู่พี่น้องเอ้ย อ๋อถ้วยนี่ถ้วยถ้วยเล็ก ถ้วยขี้กัวเนาะ ยังมีอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ฮะ
พวกเขาคั่ว
เออขัวข้าวคั่ว เออผู้เพื่อนครัวเพิ่นก็อยู่อยู่ทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเพื่อนครัวตัวนะ อยู่กลาง บนจูไฟหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเฮ็ดอยู่ครัวกินเพิ่นก็อยู่กลางแล้วก็ เอาขึ้นมาเทิงเฮือน เออ อ่าดีใจเนาะเอ้ยเนาะบัดนี้เนาะ อืมดีใจแฮง ได้ยินข่าวว่าปีใหม่พ่อนบ่แม่นบ่ม่วนบ่ ฮะ
ถึกเลขจะพอนแหล้ว
เออถึงเลขบ่
อืมตอนนี้
เออถึงเลขแล้วพ่อนเลย
ถึกบ่หลายถึกสองสามพันนี่นะบ่มีเงินซื้อ
โอ้ เฮ็ดเฮือนใหม่ให้แลนอนน่ะฝันเห็นฝันบ่เจ้าฝันบ่คือนี่ได
ขัน
โอ้ ฝันตรงๆเลยนี่
พันตรงเลย
ฝันแบบใดว่าเราเราเบิ่งอยู่
พันน่ะ หมา จะครบ
โอ้มาจะครบ
พันมาจะครบว่ะ ไหลแค่แค่แค่ว่ะ
อืม
นอนว่ะ
ตื่นมาพอดี
ตื่นมาเช้าไปซื้อรถซื้อรถ
โอ้ เสียที่จะชื่อหน่อยโพดเนาะ
อืมเทชื่อน้อยพอ
อืมพี่น้องเลย ถือว่าดวงเฮงอยู่เลยเนาะ เออ
แต่
ถือเลขพอนเลยเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า ก็แต่อยู่เฮือนหลังเก่านี่บ่ได้เคยฝันถึกเลขอิหยังบ่บ่ได้
พันอยู่แต่
อ่าบ่ได้ชื่อบ่
แต่จำบ่ได้นะ
จำบ่ได้
พันเลยเลยหลังนะ
เออ
จำบ่ได้
แต่ว่ามาขึ้นมานอนเฮือนหลังใหม่นี่ฝันนี่จำได้เลย
จำได้เลย
อืมตื่นเช้ามาเลยแม่น
ซื้อเลย
ซื้อเลย
เออ
ปอถึกเลย
มาซื้อเลย
ปอตื่นเช้ามาฟ้อนเลย
อืม
โอ้คักดีพี่น้องเลยเนาะ เออมีมีคนชื่อนำอยู่บ่
นี่
อืม
มีหลังนั้นหลังนี้
บ่
หลังใต้
โอ้
ผู้นั่งนี่ตายแล้วเด้
โดย ฮะ
ผู้นั่งนี่มันตายแล้วนะ
ไผผู้นางให้อะ
แล้วมาเมื่อนั้นได้มาผูกแขน
ผู้ใดก็
แต่นี่ตานายตุ้ยนั่นน่ะตายแล้ว
ให้ตุ้ย
ประกมมาดิ
ผู้ผู้คนล้ำมันบ่
แม่แล้วว่าได้เขาเว้ากิน จะโทษจะเห็น
อืม
มานั่งอย่างนี้เด้แล้วนั่งผูกแขนแล้วลำมื้อนั้นเด้
แล้วล้ำมันน่ะนะ
อืม
เออเสียแล้ว
เสีย
โอ้
ยินเขาเว้ากินนี่แหละ
เออเราอยู่อยู่ทางนอกคุณบ่
นี่วันเราพูด
อืมตายแตะลนแล้ว
เขาหากระต่ายกินนี่ว่ะ
โอ้
เขาเว้ากิน
บ่เออ
เขาเรื่องเหมือนกันนักนักไปไม่น่าเลย
โดยโดย อ่าเสียใจนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เออโห แสดงว่าพอดีทางลูกนอนห้องนั้นเนาะเจ้านอนของพี่
นั่งนี้
โอ้อ้าวโอเคจ้ะพี่น้องเลยเนาะเอ้ยเนาะ ถือว่าจะได้ขอตัวกลับก่อนนะเอ้ยเด้อเนาะมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตเบิ่งพี่น้องเลยเนาะ โดยโดยสบายดีเด้อเด้อ อ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะ ไปไปโอ้มีประตูปิดไว้อีกบ่นี่ กลางคืนมาปิดโอ้ คักๆเลยนี่เอาแล้วล็อกไว้น้ำพร้อมเนาะ อืม เบิ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่า อ่ะถือว่า อ่าโอเคพี่น้องเลยเนาะ อ่างามงามเฮือนปอกเพิ่นนี่คักแล้วพี่น้องเลย อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยกะ อ่าลาพี่ลาน้องกลับซะก่อนแล้วเพราะว่าค่ำแล้วพี่น้องเลยเนาะไปพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าทางบ่แซนเพิ่น อ่าได้สั่งตีนเสามาแต่หลายมื้อแล้วพี่น้องเลยเนาะมื้อนี้ก็พากันมาอัปเดตเบิ่ง อ่าตีนเสาเฮือนไอ้ป๊อกเพิ่น เนาะจากตัวเก่านะมันต่ำพี่น้องเนาะทางบ่แซนเพิ่นก็ได้ อ่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าไปเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่ายังมีเลยพี่น้องเนาะเพิ่นว่าให้ เอาผ้ากระจาดออกใส่ผ้าแป้นมาซั่นเนาะอันนี้ก็ต้องอ่ารอลุ้นรอชมกันอีกเทื่อเด้อพี่น้องเนาะ อ่าก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยคลิปดีๆคลิปต่อไปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมอ่าได้เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าอย่าลืมนะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบุญเผยเด้อพี่น้องเนาะ อ่าเฮ็ดคลิปต่อไปครับบ่าวแซนเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วไปพบพ้อกันอ่ามื้อต่อไปเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย